ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ หนูจ๋า ป้าขอติดรถไปด้วยได้ไหมจ๊ะ
ฉันไม่ให้ เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ดีๆจะมาขอขึ้นรถคนอื่น ถ้าเกิดป้าขโมยของบนรถฉันขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ
ป้าไม่ขโมยหรอกจ้ะ ป้าแค่ขอติดรถไปด้วยเฉยๆ
ก็บอกว่าไม่ให้ จะไปไหนก็ไปไป ไม่ยืนเกะกะขวางทางหน้ารถฉัน
นะหนูนะ ป้าไปแค่ตรงนี้เอง
ขาก็มี ก็เดินเอาสิป้า
ช่วยป้าไม่ได้เหรอหนู น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะลูก
จำชื่อฉันไว้ให้ดี ฉันหยก ไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจกับคนอย่างแก รีบถอยไปได้แล้ว เสียเวลาคนจะไปทำงาน
ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอติดรถไปด้วยค่ะ ขอป้าไปด้วยลูก ขอป้าไปด้วยลูก ขอป้าไปด้วย
จะไปไหนครับป้า
ป้าจะไปบริษัท CVM ตรงนี้ละลูก
อ๋อ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
พอดีหนูรีบอะป้า ขอไปก่อนแล้วกันนะคะ
อะไรเนี่ยคุณ ผมจะไปส่งป้าเขา
เอาไว้ก่อน ไหนๆหนูก็ขึ้นมาแล้ว พี่ไปส่งหนูก่อน เนี่ยบริษัท แอล เค ที อยู่แค่ตรงนี้เอง
เออ
เร็วๆสิพี่ เดี๋ยวหนูไปทำงานสาย
ครับครับ
ป้าคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
เปล่าจ้า ป้าแค่จะขอติดรถเข้าไปข้างหน้านี่เอง
งั้นไปกับหนูก็ได้จ้ะ หนูผ่านทางนั้นพอดี
จริงเหรอหนู
จริงสิจ๊ะ ป้าขึ้นมาเลยจ้ะ
หนูนี่จิตใจดีจริงๆ ป้ายืนเรียกมาตั้งนานยังไม่มีใครรับป้าเลย
ไม่เป็นไรจ้ะป้า เรื่องแค่นี้เอง มาจ้ะ เดี๋ยวหนูไปส่ง โอเคนะคะ จับดีๆนะคะป้า ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ขอบใจมากนะจ๊ะหนู ป้าให้เป็นสินน้ำใจที่มาส่งป้านะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะป้า ยังไงหนูต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว ถือว่าช่วยๆกันค่ะ แม่หนูสอนว่าน้ำใจยิ่งเราให้ไปเท่าไหร่ ใจเราก็ยิ่งมีความสุขค่ะ
ขอบใจอีกครั้งนะลูก
ถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะป้า
ดีค่ะ นี่สินะ ที่เขาบอกว่าความยิ่งใหญ่ของมนุษย์อยู่ที่ความมีน้ำใจ
สายป่านนี้แล้วมันยังมาไม่ถึงออฟฟิศอีกค่ะคุณหยก พนักงานแบบนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ
อืม ฉันรู้ละ ยายลูกหมู ทำไมแกถึงมาสาย
รู้ไหมว่ามันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เออหนูขอโทษค่ะ พอดีหนูไปส่งคุณป้ามานะคะ หนูเห็นว่าเขาเดือดร้อน หนูก็เลยอาสาไปช่วยเขานะคะ
ช่วย เอาตัวเองให้รอดก่อนไหม ตัวเองยังเอาไม่รอดเลย แล้วยังจะสารแหน่ไปช่วยคนอื่น
หนูขอโทษค่ะ วันหลังหนูจะไม่มาสายอีกแล้วค่ะ
รอบนี้ฉันจะแค่หักเงินเดือน แต่ถ้ามีรอบหน้า แกโดนฉันไล่ออกแน่
ค่ะค่ะ หนูขอโทษอีกครั้งนะคะ
แกรีบใส่หัวไปทำงานได้แล้ว กินแรงคนอื่นเขา
ค่ะ
คุณหยกคะ คุณหยกคะ
เอะอะโวยวายอะไรของแก
ตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินของบริษัทเราไม่ค่อยดีเลยค่ะ เราต้องหาลูกค้ารายใหญ่มาซื้อสินค้า เพื่อให้บริษัทเรามีทุนไปหมุนต่อค่ะ
โอ๊ยแล้วฉันจะไปหาลูกค้าจากไหนเนี่ย
ฝนก็ติดต่อไปหลายที่แล้วนะคะคุณหยก แต่ไม่มีลูกค้าคนไหนสนใจเลยค่ะ
แล้วคุณจุ๋มล่ะ คุณบีม คุณออม แกติดต่อไปหรือยัง
ฝนติดต่อไปหมดแล้วค่ะคุณหยก ทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ เหลือก็แต่รอปาฏิหาริย์แล้วค่ะ
โอ๊ยแล้วฉันจะเอายังไงดีแล้วเนี่ย
ฮัลโหลค่ะ จริงเหรอคะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
มีอะไรยายฝน ใครโทรมา
ก็ลูกค้านะสิคะคุณหยกเขาติดต่อมาให้เราไปเสนอขายสินค้าในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ปาฏิหาริย์ช่วยชีวิตพวกเราไว้จริงๆ เรารอดแล้วยายฝน
รีบเดินสิถือด้วย โอ๊ย
สวัสดีค่ะ หยกนะคะ มาจากบริษัท แอล เค ที ที่จะมาขายสินค้านะคะ
สวัสดีครับคุณหยก ตอนนี้ท่านประธานพร้อมแล้ว เดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้าไปพบท่านประธานได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน เป็นเกียรติของหยกมากเลยนะคะ ที่ได้มาพบท่าน
สวัสดีจ้ะ ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งนะคะ
นี่มัน ยายป้าคนที่มายืนโบกรถวันนั้นนี่
นี่คุณหยกก็เจอเหมือนกันเหรอคะ
นี่คือคุณนายประนอม ประธานบริษัท ซี วี เอ็ม ของเราครับ
ฮะ ประธานเหรอ แล้วทำไมวันนั้นถึงไปยืนโบกรถอยู่แบบนั้นล่ะคะ
พอดีวันนั้นรถฉันเสีย ก็เลยขอติดรถคนแถวนั้นไป แต่ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะได้มาเจอพวกเธอทุกคนอีก โดยเฉพาะเธอ ช่วยป้าไม่ได้เหรอหนู น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้นะลูก
จำชื่อฉันไว้ให้ดี ฉันหยก ไม่จำเป็นต้องมีน้ำใจกับคนอย่างแก รีบถอยไปได้แล้ว เสียเวลาคนจะไปทำงาน
คุณกันพศฉันเปลี่ยนใจไม่ซื้อสินค้าของบริษัทนี้แล้วแหละ
ครับ ท่านประธาน
พวกเราขอโทษนะคะ
พวกเราไม่รู้จริงๆค่ะ ให้โอกาสพวกเราเถอะนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่งั้นบริษัทพวกเราเจ๊งแน่เลยค่ะ
ผมว่าพวกคุณรีบออกไปจากที่นี่ดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะเรียกรปภมาลากตัวพวกคุณออกไป
ไม่น่าทำตัวไร้น้ำใจแบบนี้เลยฉัน เสียงานแล้วเนี่ย
เอ้าคุณหยกรอฝนด้วยสิคะ
ส่วนหนูอ่ะทำงานกับป้านะ บริษัทป้าต้องการคนดีๆอย่างหนู
ได้เลยค่ะคุณป้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสหนู
เธอน่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้า